มาจ้ะพวกเธอ วันนี้จะเอาความลับที่อยู่ในคอร์ส Etsy Magnet Marketing มาบอก แอบเอามาบอก1บท <laughs> เพราะว่าวันนี้นะคะป๊อปอัดคลิปของคอร์ส Etsy Magnet นะคะEtsy Magnet Marketing 2025แล้วก็คือแบบ แม่มันแบบ สมัยก่อนไม่มีคนมาจี้บอกเราอย่างนี้ เราอะตอนที่ป๊อปอะเริ่มต้นสมัยนู้นเนาะ ก็เปิดไปก่อน เปิดร้าน ตอนนั้นน่ะเปิดร้านก็รู้สึกว่าแบบมันยากแล้วอะ เพราะมันต้องเตรียมสินค้า กลัวโดนแบนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็ไม่ได้สนใจอย่างอื่น พอเปิดร้านได้เสร็จเราก็จะกระหน่ำส่งงานกันอย่างเดียว สมัยก่อนเนาะ ป๊อปอะเป็นคนหนึ่งที่ป๊อปอะไม่ค่อยไปปรับอะไรเลย ซึ่งป๊อปอะเชื่อว่ามีนักเรียนเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แล้วมันเป็นยุคนี้ที่แบบถ้าคุณไปอ่านคู่มือหรือแบบ Etsy Success ของที่ไหนๆอ่ะ เขาก็จะต้องพูดเรื่องนี้ก็คือ พอคุณเปิดร้านได้เสร็จแล้ว คุณต้องทำสิ่งนี้ค่ะ แล้วป๊อบเชื่อว่าอีกหลายๆคนที่เปิดร้านไปแล้ว แล้วตกม้าตายขายไม่ได้ขายไม่ดี เพราะคุณไม่ได้ปรับเรื่องนี้ อยากรู้ใช่ไหม จริงๆมันเป็นเรื่องง่ายมากทุกคน แล้วก็ที่ป๊อบเอางี้ ที่ป๊อบอะไม่ได้ปรับ เพราะว่าสมัยนั้นน่ะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม แล้วบางทีเราก็คิดอะไรไม่ออกอ่ะ แล้วก็แบบไม่รู้จะใส่อะไร เคยเป็นไหม พวกคุณเป็นไหม ไม่รู้จะใส่อะไร ไม่รู้จะเพิ่มอะไร ไม่รู้จะเล่ายังไง อะไรเงี้ย เพราะสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องมือไง แต่พอมายุคเนี้ย โอ้โห มันสนุกมากอ่ะ คืออยากเขียนอะไรเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย แค่สั่ง chatgpt อ่ะ แป๊บเดียว มาเป็นสตอรี่สับสวยแบบเหมือนมือโปรเลยอ่ะ ก็เลยเอามาบอก มันแบบว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มีคนเป็น แต่ถ้าคุณอยากได้ฉบับเต็มแบบทุกจุด ทุกจุดว่าอะไรต้องใส่ตรงไหน ป๊อปจะพยายามใส่ให้ได้ทุกจุดนะคะ ตรงนี้ต้องใช้เทคนิคอะไร หรือเวลาทำไปแล้วอ่ะ สักระยะหนึ่ง อาจจะเริ่มติดปัญหา พี่มาถูกทางไหม แบบนี้ใช่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องมีค่ะ เพราะแต่ละเลเวลของการที่คุณออกจากจุดสตาร์ทอ่ะ มันไม่เหมือนกัน แล้วเวลาที่คุณเจอปัญหาแต่ละอย่าง หรือแม้แต่ป๊อปอะ เอาเรื่องราวมาบอกพวกคุณก่อน แต่คุณยังไม่ถึงตรงนั้นน่ะ คุณก็จะไม่ get ค่ะ คุณก็จะไม่ get ป๊อปก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เดี๋ยวป๊อปอาจจะทำทุกอย่างเกี่ยวกับ Marketing ของ Etsy มาไว้ให้ในคอร์ส Etsy Magnet Marketing นี้นะคะ เพราะว่ามันถึงเวลาคุณต้องใช้ ไม่งั้นคุณก็ต้องงมอยู่ดี ไม่งั้นคุณก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่คุณขาดไป แล้วก็เลย ถ้าอยากได้เต็มๆอ่ะ คุณก็ไปลงคอร์ส Etsy Marketing Magnet 2025 ป๊อปจะใส่ทุกอย่างเอาไว้ให้ค่ะ จุดเล็กๆน้อยๆจะพยายาม แต่ว่าคอร์สนี้อาจจะค่อยๆทยอยลงคลิปนะคะ เพราะถ้าลงอัดๆกันนะคาดว่ามันจะไม่ครบ บางทีแบบมันก็จะแบบ เอ้ย เรื่องนั้นยังไม่ได้พูดเลยอะไรเงี้ย ป๊อปอยากทำแบบค่อยๆใส่มาให้ทีละเรื่อง ค่อยๆร้อยเรียงมาทีละจุด อันไหนที่ป๊อปเจอประสบการณ์มาป๊อปจะมาเล่า อันนี้เจอแบบนี้แก้อย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย บางอย่าง มันมาจากประสบการณ์จริงค่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบไม่ ถ้าทำทีเดียวเลยมันจะไม่ละเอียด แต่จะลงให้เรื่อยๆค่ะ คิดว่าน่าจะหลายคลิปอยู่ คลิปน่าจะเยอะ แล้วก็มันจะเป็นคลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะบางคลิปก็อาจจะเป็นทริคเล็กๆ เรื่องนี้อย่างเงี้ยให้คุณหาง่ายๆ เอาเป็นว่าถ้าอยากได้ฉบับเต็มๆ คุณก็ไปลงคอร์สค่ะEtsy Magnet Marketing 2025 ตั้งใจจะทำให้มันเป็นคอร์สแบบ ถ้าคุณปรับตามเนี้ย คุณไม่ต้องวิ่งหาลูกค้าเลย ลูกค้าจะวิ่งมาชนคุณแน่นอน แบบนั้นแหละ อ๋อ แล้วก็โปรวันสุดท้าย ทักไปหาแอดมิน วันเนี้ยโปรวันสุดท้ายแล้ว Etsy Magnet Marketing ไปทางนี้ แล้วก็บอกแอดมินว่า Marketing Etsy Marketing แอดมินจะได้รู้ว่าคุณสนใจเรื่องอะไร โอเคป่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูค่ะว่าอีกคน 87% เนี่ย ตกม้าตายตรงนี้จริงหรือเปล่า อ่ะ นี่จ้ะ จริง <laughs> ปอเป็นคนหนึ่ง โลโก้ปอก็ทำไปงั้นน่ะ สิ่งที่คุณจะต้องใส่แล้วก็พอเปิดร้านปุ๊บ คุณต้องมาทำตรงนี้ก่อนเลยค่ะ หลายคนมองข้าม หลายคนแบบลงงานเลย หลายคนแบบ เรียกอะไรอ่ะ ก็ไปโฟกัสที่ส่งงานอย่างเดียว มันไม่ใช่ทุกคน มันต้องทำแบบปรับให้มันเต็มสูบเพื่อที่ อัลกอริทึมเขาจะได้ดันร้านของคุณ เริ่มตั้งแต่โลโก้เลยค่ะ shop โลโก้ร้านเท่ากับหน้าตาแม่เหล็ก เห็นปะ ใช้ภาพที่ดูมีตัวตน ไม่ใช่แค่ไอคอนธรรมดา ไม่ต้องโปรแค่มีไวฟ์ที่ชัดเจนว่าคุณขายอะไร ในโลโก้เลยนะ เช่น ถ้าขายฟอนต์ก็ใช้ชื่อร้านเป็นฟอนต์ ถ้าขาย planner ก็ใช้ภาพ ใช้ภาพเขียนมือหรือเป็น planner สวยๆ แบบนี้ก็ได้ คิดอะไรไม่ออกค่ะ chatgpt เราเคยสอนไปแล้วว่าเราใช้ chatgpt ยังไง ในการตั้งแต่ตั้งชื่อร้าน เดี๋ยวไว้ป๊อปทำคลิปถัดๆไปให้เนาะ แล้วก็ อย่าใช้ เห็นไหมอย่าใช้สีเทาอย่าใช้ไอคอนสีเทา Etsy จะคิดว่าร้านยังไม่เสร็จ เขาดูด้วยนะว่าร้านเสร็จไม่เสร็จอะเพราะฉะนั้นสีสันต้องมา เอาสีที่มันแบบดูแล้วสนุกสนานสดชื่น แล้วก็ร้านขายอะไรตั้งชื่อร้านใส่โลโก้ให้มัน match กันกับ product ของเราค่ะ ถัดไปแบนเนอร์ เนี่ยสำคัญ แบนเนอร์นะคะ ใน Canva มี template ให้คุณใช้นะ คุณ search Canva ว่า Etsy Template มันจะขึ้นเลยค่ะ แบนเนอร์เป็นป้ายบอกพลังงานบอกไว้ว่าที่นี่ขายอะไร พลังงานเป็นยังไงค่ะ ขนาด Big Banner Banner มีหลายขนาดนะคะ อยู่ที่คุณเลือก Big Banner คือ 1,200 คูณ 300 พิกเซลค่ะ ใช้ Canva ทำก็ได้ มี template ใช้นะคะ สิ่งที่ควรใส่ในแบนเนอร์คือ ประโยคแนะนำร้าน1บรรทัด ร้านคุณชื่ออะไรอ่ะ ใส่ชื่อร้านเสร็จมีประโยคเล็กๆ ใต้ชื่อร้านด้วยก็ได้ อันเนี้ยแนะนำร้านเขาแนะนำมาแบบนี้เชื่อป๊อปเถอะว่ามันดี เพราะว่าเวลาที่อัลกอริทึมมันจับตั้งแต่รูปภาพอะโทนสีของภาพมันจับหมดเลย เนี่ยประโยคเล็กๆ พวกนี้มันจะเป็นเหมือน keyword แปะสแตมป์หน้าร้านเราไปเลยค่ะ รูปสินค้าต้องเป็นใส่ mockup ที่ดึงดูดสายตานะคะ ใช้โทนสีที่ตรงกับไว้ในการดึงดูด อบอุ่นก็คือสีน้ำตาลครีม สดใสคือสีพาสเทล พรีเมียมคือทอง ดำขาว งานของคุณเป็นลักษณะไหนอ่ะ คุณก็ใส่สีให้ตรง นี้ มาถึงตรงนี้ section ค่ะ feature section ที่อยู่หน้าร้านเลยค่ะ มันจะเลือกได้ ที่ถ้าอยู่ในร้านอ่ะ หลังร้านมันจะแปะดาวอะค่ะ พวกนั้นล่ะค่ะ ตรงนั้นล่ะค่ะ ไอ้ตรงที่เราแปะดาวได้ มันจะขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นข้างบน บนก็คือขึ้นมาอยู่บนชิ้นบนค่ะ อันเนี้ยก็ควรจะแปะ ถ้างานนะ งานของคุณชิ้นไหนมันเริ่มขายได้แปะดาวไว้ค่ะ หรือเริ่มแบบเป็นงาน new อ่ะ คุณก็ขึ้นมาให้เขาเห็นค่ะ ใช้ layout มันจะมีให้เราเลือก layout อยู่ตรงหน้า edit หน้าแรก หน้าร้านนะคะ และจะมีตรง edit banner อะค่ะ ตรง banner แล้วมันจะมี edit อะค่ะ ตรงนั้นแหละ ให้ไปลองกดดู แต่ถ้าอันนี้ต้องเป็นแบบ plus นะ มันถึงจะปรับได้ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ ไม่ต้อง plus ก็ได้ คุณ ถ้าตรงเนี้ยมันไม่สะดวก คุณก็ทำแค่2อันนี้พอค่ะ ทำแค่2อันนี้พอ อันนี้มันจะแปะดาวอยู่หลังบ้าน ค่อยไปว่ากัน โอเค นี่แหละ แค่2จุดนี้ก็ทำให้ ยอดขายง่ายหรือยากเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย จุดเริ่มต้นเหมือนหน้าตาของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นไปปรับซะให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ามือใหม่ ก็ปรับเลย เปิดร้านปุ๊บปรับเลย เตรียมไว้เลยตั้งแต่ อะไรนะ ตั้งแต่ Gen GPT ไว้เลยค่ะ หรือว่าจะให้ Canva ทำรูปก็ได้ แต่ถ้า ร้านเปิดไปนานแล้วทำยังไงปรับค่ะ มาเปลี่ยนได้ โลโก้เปลี่ยนได้ แบนเนอร์เปลี่ยนได้อยู่แล้ว เนี่ยเป็นแค่เสี้ยวเดียวของในคอร์ส เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ฉบับเต็มเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือช่วยคุณตอนที่คุณ ทำงานขายอะนะ แล้วไม่รู้จะปรับอะไรอะนะ กลับเข้ามาดูที่คอร์สเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ราคายังโปรอยู่ก่อนจะปรับราคาขึ้นนะจ๊ะ วันนี้วันสุดท้ายรีบทักไปหาแอดมินเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย